เดี๋ยวเรามาดู pattern ลายต่อไปนะจ๊ะ เป็น pattern ลายลูกไม้นะ ก็จะเป็นลักษณะของเส้นตรงแบบนี้นะจ๊ะ ลักษณะของลายด้านหน้าและด้านหลังก็ยังคงเหมือนกันนะจ๊ะ ลายนี้ก็ถักง่ายๆ แล้วก็ใช้เวลาในการถักค่อนข้างเร็วนะ พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆทุกท่านก็สามารถถักตามได้ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อนะจ๊ะพี่น้องท่านใดที่ดูไม่ทันก็กดหยุดก่อนนะ แล้วก็กดย้อนกลับมาดูใหม่ได้นะจ๊ะ จะดูสักกี่รอบก็ได้นะ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะ ส่วนอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้ พี่อ้อใช้ไหมซัมเมอร์ซอฟนะ ตัวนี้เป็นของวีนัสนะจ๊ะ ขนาดเส้น สิบหก เป็นอะคริลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข็มโครเชต์พี่อ้อเลือกใช้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิล ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะชิ้นงานของทุกๆท่านเองนะ ก็ลองเลือกใช้เข็มโครเชต์ให้เหมาะสมกับชนิดหรือว่าประเภทของไหมที่เราใช้ในการถักกันนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ หลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พี่อ้อฝากช่วยกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เพราะว่าเวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือถักกันเลยจ้า สำหรับแพทเทิร์นลายนี้นะจ๊ะ พี่อ้อก็จะขึ้นต้นโดยวิธีการถักเป็นโซ่นะ ส่วนจำนวนโซ่นั้นพี่อ้อจะขึ้นต้นโซ่ทั้งหมด สามสิบ หลัก สิบแล้วนะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วก็ถักโซ่ต่ออีกหกหลัก ถัก double crochet ลงในหลักที่เจ็ด หนึ่งแล้วนะ แล้วก็หลักถัดไปอีกสองหลัก ตรงนี้เราจะได้ double crochet สามหลัก คั่นด้วยโซ่สอง นับโซ่ข้ามมาหนึ่ง สอง มาหลักที่สาม เราจะถัก double crochet สองครั้งลงในโซ่หลักเดียวกัน แล้วก็คั่นด้วยโซ่สอง ถัก double crochet หรือว่าพอหนึ่งคอนั่นเองอีกสองครั้งลงในโซ่หลักเดิม ต่อด้วยโซ่ห้า โซ่ห้าแล้วนับโซ่ข้ามมาเจ็ดหลัก หลักที่แปด หลักที่แปดเราถัก double crochet ลงไป อีกสี่หลัก เริ่มจากหลักที่แปดนะ แล้วก็โซ่ห้า พอได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็จะนับโซ่ ข้ามมาเจ็ดหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลักที่แปด เราเริ่มถัก double crochet หลักที่แปด หลักที่เก้า หลักที่สิบ แล้วก็อีกหนึ่งหลักก็คือหลักที่สิบเอ็ด แล้วก็ต่อด้วยโซ่ห้า นับโซ่นะจ๊ะ ข้ามมาเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลักที่แปด เราก็ถัก double crochet ลงไป สองครั้ง คั่นด้วยโซ่สอง เราก็ถัก double crochet อีกสองครั้งลงในโซ่หลักเดิมนะ โซ่สอง นับข้ามมาหนึ่ง สอง ถัก double crochet ลงไปสามหลักสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม แถวแรกเราจะได้ลักษณะนี้นะจ๊ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นลายริมเริ่มต้นแล้วก็ลายริมปิดท้าย แล้วเราก็ถักโซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพื่อขึ้นแถว ถัดไป แถวถัดไปเราเริ่มถักลายริม เราถักเหมือนเดิมนะทุกแถว double crochet หรือว่าพอหนึ่งคอนั่นเอง สามหลัก พี่น้องท่านใดดูไม่ทันกดหยุดก่อนนะจ๊ะ บางครั้งพี่อ้อก็อาจจะถักเร็วไปบ้าง ก็ต้องขออภัยนะ โซ่สอง แล้วก็ลายเดิม double crochet สองครั้ง ยิ่งกรณีถ้าเป็นลายซ้ำๆ พี่อ้อก็จะถักค่อนข้างเร็ว เพราะถ้าถักช้าเกินไป พี่ๆน้องๆบางท่านก็จะรู้สึกว่า เอ้ย เสียเวลาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย พี่อ้อก็ไม่แน่ใจนะ โซ่สอง ถัก double crochet ในส่วนนี้ สามหลัก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หลักที่สี่เราถักลงในตัวหลัก คั่นด้วยโซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet สี่หลัก หลักแรกเราลงที่ตัวหลัก แล้วก็ในช่องนี้เราถักอีกสามหลัก แบบนี้นะจ๊ะ ต่อด้วยโซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet ลายริม double crochet สองหลัก หรือสองครั้งนั่นเอง แล้วก็คั่นด้วยโซ่สอง แล้วก็ double crochet อีกสองครั้งลงในช่องเดิมนะ คั่นด้วยโซ่สอง ถัก double crochet สามหลัก จบแถวนะจ๊ะ ในส่วนของแถวที่สองก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ต่อไปแถวที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขึ้นแถวใหม่ พี่อ้อจะขึ้นด้วยโซ่หกทุกครั้งนะ แล้วก็ลายริมก็ทั้งขึ้นต้นและจบแถวก็จะถักเหมือนเดิม double crochet สามหลัก คั่นด้วยโซ่สอง แล้วก็ double crochet สองครั้งลงในช่องเดียวกัน คั่นด้วยโซ่สอง แล้วก็ double crochet อีกสองครั้งลงไปในช่องเดิม แบบนี้นะจ๊ะ ตรงนี้เราถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้าแล้ว ต่อไปถัก double crochet สี่หลัก หลักแรก ถักลงที่ตัวหลัก หลักที่สองที่สาม ถักในช่องนี้ แล้วก็หลักสุดท้ายหลักที่สี่ ถักลงที่ตัวหลัก เราก็จะได้คล้ายๆกากบาทแบบนี้นะ โซ่ห้า แล้วก็ข้ามมาถักลายริมด้วย double crochet สองครั้ง อันด้วยโซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet สองครั้ง โซ่สอง ถัก double crochet สามหลัก หนึ่ง สอง สาม ในส่วนของแถวที่สามจบแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปแถวที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถักลายริมเหมือนเดิม double crochet สามหลัก โซ่สอง แล้วก็ double crochet สองครั้ง โซ่สอง double crochet สองครั้ง โซ่สาม single crochet หนึ่งครั้ง โซ่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้พี่อ้อใช้โซ่หกนะ แล้วก็ single crochet โซ่หรือโซ่ห้าดี โซ่หก แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ถัก double crochet สองครั้ง คั่นด้วยโซ่สอง double crochet อีกสองครั้ง ลงช่องเดิม โซ่สอง ถัก double crochet สามหลัก หนึ่ง สอง สาม แถวที่สี่จะแบบนี้นะจ๊ะ เริ่มเห็นลายแล้วเนาะ ต่อไปแถวที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พลิกกลับมาลายริมก็ถักเหมือนเดิมนะ หนึ่ง สอง สาม คั่นด้วยโซ่สอง ถัก double crochet สองครั้ง โซ่สอง double crochet สองครั้ง โซ่ห้า ขึ้นลายใหม่นะจ๊ะ ถัก double crochet สี่ครั้ง พอดีไหมหลุดขอโทษด้วยนะจ๊ะ ถัก double crochet สี่ครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ แล้วก็โซ่ห้า ข้ามมาที่ลายริมเลย double crochet สองครั้ง โซ่สอง double crochet อีกสองครั้ง โซ่สอง ถัก double crochet สามครั้ง แถวต่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ถัก double crochet สามหลัก โซ่สอง double crochet สองครั้ง คั่นด้วยโซ่สองแล้วก็ double crochet อีกสองครั้ง ลายก็จะเริ่มซ้ำแล้วนะจ๊ะซึ่งพี่อ้อจะสาธิตให้ดูอีกแค่หนึ่งลายเท่านั้นเองนะ ตรงนี้ถักโซ่สองแล้วก็ถัก double crochet ในช่องนี้สามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ถักให้ตรงกับตัวหลัก หนึ่ง สอง คั่นด้วยโซ่สองแล้วก็ถักหลักแรกที่ตัวหลักนะ ส่วนในช่องนี้เราถักอีกสามครั้งหนึ่ง สอง สาม คั่นด้วยโซ่สอง ถัก double crochet ลายริมนะจ๊ะ double crochet สองครั้ง โซ่สองแล้วก็ double crochet อีกสองครั้ง คั่นด้วยโซ่สอง ต่อไปถัก double crochet สามครั้ง แถวนี้ออกมาแบบนี้นะเหลืออีกหนึ่งแถวนะจ๊ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกลายนี้ที่พี่อ้อไม่สาธิต หลายลายเพราะว่าลายนี้ถักง่ายนะแล้วก็ใช้เวลาเร็วมากในการถัก พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆพี่อ้อเชื่อว่าสามารถถักตามได้นะจ๊ะ ลายนี้ถักง่ายมาก โซ่สอง แล้วก็ลายริม double crochet สองครั้ง คั่นด้วยโซ่สองแล้วก็ถัก double crochet อีกสองครั้งลงไปในช่องเดียวกัน สังเกตได้เลยว่าลายริมเขาก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตรงนี้ถักโซ่ห้า แล้วก็ถัก double crochet สี่หลักหลักแรกเราถักให้ตรงกับตัวหลักของแถวที่ผ่านมาในช่องนี้เราถักเพิ่มไปอีกสองหลัก หลักที่สี่ถักลงที่ตัวหลัก แล้วก็โซ่ห้า ข้ามมาถักลายริมจบแถว หนึ่งสอง โซ่สอง แล้วก็ double crochet สามหลัก เราขึ้นแถวถัดไปเราขึ้นโซ่หกนะ ออกมาสองช่วงลายก็จะออกมาลักษณะนี้นะจ๊ะ ลายนี้ไม่ยากจริงๆ พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะจ๊ะ พอโซ่หกเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มถักที่ลายริมแบบนี้นะ แล้วก็เริ่มตรงนี้จะเป็นโซ่หกนะจ๊ะ ลายนี้ถักไม่ยากนะ พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะ ส่วนลายของต้นแบบที่พี่อ้อ นำมาเป็นต้นแบบในการสาธิตคลิปนี้นะ พี่อ้อก็จะถักความยาวมาช่วงหนึ่งก็ประมาณนี้นะ พอเราถักความยาวมาสักช่วงหนึ่งเราก็จะเห็นลักษณะของลายชัดเจนยิ่งขึ้นนะ ลองนำไปปรับใช้นะ ไปตกแต่งชิ้นงานต่างๆได้นะจ๊ะ หรือพี่ๆน้องๆหลายๆท่านอยากจะขยาย ต้องการที่จะถักลายตรงขึ้นไปก็สามารถขยายได้แบบนี้นะ ขยายไปด้านนี้นะจ๊ะ แต่ว่าในส่วนนี้เราก็จะใช้ลายเดียวก็จะออกมาลักษณะนี้ แบบนี้นะ ไม่ยากเลยนะ ลองนำไปตกแต่งชิ้นงานกัน แล้วก็ลองนำไปปรับใช้กันดู ลักษณะลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ขยายความกว้างออกไป จะถักเป็นผ้าพันคอได้นะ หรือถักเป็นตัวเสื้อก็ได้ ท้ายนี้ก็เหมือนเช่นเดิมทุกๆคลิปนะ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะจ๊ะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะ อย่าลืมนะจ๊ะที่สำคัญเลย กดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย เพราะว่าเวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า